วันนี้ผมจะพาทุกคนไปกินหมาล่า ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ไปกันเลย ซึ่งตอนนี้ผมกำลังรอแม่ให้มารับนะครับผม พอแม่ผมรับปุ๊บคือผมไปกินเลย นี่ครับเป็นเสื้อสวนเสือครับ ไม่รู้จะอ่านออกเปล่านะมันกลับหัวในกล้องผมอะ เป็นเสื้อสวนเสือนะครับ โคตรเท่นะครับโคตรเท่ ข้างหลังก็จะแบบ เท่เลยอะอย่างเงี้ยเลย ดูดิ นี่ครับ อย่างเท่อย่างเฟี้ยวโอ้โห อ่าพร้อมครับพร้อมเลย เธอรักเขาไปดูตอนที่กำลังจะไปถึงเอ้ยเออนั่นแหละไปถึงร้านกันดีกว่า let's go แล้ว ออกจากหมู่บ้าน หมาล่ากินตรงไหนอ่ะ
ไอ้ตีคลอดลูกใหม่เหรอเดี๋ยวคลอดลูกใหม่เหรอ
ใช่แล้ว เรามาอยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่น ใกล้กับโรงเรียนสุรศักดิ์นะครับผม
อยู่ไหนอะ รออยู่ตรงเซเว่นไอ้นี่นะเซเว่นสุรศักดิ์นะ หน้าโรงเรียนสุรศักดิ์อะ หน้าสนามกอล์ฟ
โรงเรียนผมก็จะอยู่ฝั่งนู้น โรงเรียนผมมาแล้วครับผม ตอนนี้กำลังจะเดินทางไป สักที่หนึ่ง เจอที่ขายรถด้วย น่าซื้อจัด ฮะ
แม่มองนี่มันเขียนว่าราชาหม่าล่า
ราชาหม้อไฟ
นู่นไง แต่รถเยอะ อ้าวมาด้วยเหรอ ใครนะ
รถก็เยอะ
ไอ้โบมาใคร จะไปยังไงวะเนี่ย
น้ำดื่มมาแล้ว นะครับผมนะ ถึงแล้วนะครับผมนะ เป็นเนื้อ ซุปหม่าล่า
กินก่อนแล้วค่อยดูเธอถ่ายรูปเหรอ เออถ่ายได้
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
อ๋อ ถ่ายคลิป
ให้เพื่อนดูด้วย เพื่อนอยากเห็น เอาลง YouTube ให้เพื่อนจะได้ไปดูด้วย อันนี้คืออะไร
หมูไง
หมู อืม อืม อันนี้เอามาแล้ว
เอาของแม่ถ่ายเปล่า
ฮึ
เอาของแม่ถ่ายเปล่าแล้วก็ค่อยส่งคลิปไป ของแม่กล้องชัดกว่า
แป๊บหนึ่ง กินก่อน
ต้องคืนนี้ของแม่ลูกไม่มาทำงานกันเหรอ ไม่มาจ้า คนทำงานแล้ววันหยุด ทำงาน
อร่อย สาหร่าย
ไปอะไร ไปอะไรไปไปแจ้งซ่อมอ่ะเหมือนไอ้ป้ายโทรไปหาพี่บอกให้หาหาที่เลยไปแจ้งซ่อมเลย
อืม อันนี้คืออะไรเต้าหู้ เต้าหู้ เป็นเต้าหู้ ตั้งไว้นี่ป่ะ ปลาหมึก ปลาหมึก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  ใส่ให้หมด อืม เต้าหู้ ลืม อ้าว ช่วงลงเมื่อกี้
พรุ่งนี้ก็ทำ วันแรกเลยเลย
โอ้โห
ไม่อยู่ที่ผมนี่นะ
ลวกปาก
เราได้เข้าหาฮะ อย่างน้อยเรายังได้บัตรประกันสังคมนะหกร้อย เราเสียรถอ่านลงเลย มันเข้าไปดูว่า มันเข้ารู้เรื่อง มันไม่ได้เดินเข้าไปดู อือหือ ถ้ากลับมาทำงานหาขายของ แล้วขายยำลูกชิ้นแถวหน้าเซเว่น อืม อืม บอกเลยอยู่ว่า เดี๋ยวจะดูแลให้
เห็ดเข็มทอง
ทำไมหนูไม่ทำแนวตั้ง
ฮะ
ทำไมหนูไม่ทำแนวตั้ง
ก็ YouTube เขาดูแนวนอนกัน
อ้าว
น่าจะเอาไปลง TikTok ซะหน่อย
ทำลง TikTok ด้วยเลยช่อง TikTok ไว้ได้ดังๆไว้ขายของ
ขายของไม่เป็น
ฮะ
ขายของไม่เป็น
ไม่ก็เอาของลงแล้วก็
อ๋อ
เหมือนคุณชอบเปิดเพลงอยู่แล้วอ่ะ ตัดใหม่เลย
มันส่งได้แค่แปดนาที
อ้าวเหรอ ไม่รู้ไปตัดต่อเอาเองเหรอ
แตงโม
กินจะกินแตงโมแล้ว
เดี๋ยวค่อยดีกัน
คือจริงๆ คือ คือ
เอาไหม เบคอน ได้เวลากลับบ้านแล้ว จ่ายตังค์ ยอดตัว
ไปไหนก่อนไปโรงแรมนั่นแหละโรงแรมนั้นโรงแรมสีฟ้า หรือไม่ก็ต้องตรงไปนู่นเลย ไปอ้อมทำไม แล้วก็ต้องไป
มากินกันได้นะครับทุกคน
อ้อมสะพาน
อร่อยมาก
ก็บอกเคฟ้า
บอกเลยว่าอร่อยทุกอันเป็น
เขาไปที่
บุฟเฟ่ต์นะครับบุฟเฟ่ต์สายพาน บุฟเฟ่ต์สายพานสองเก้าเก้า บาท กินไม่อั้น เปิดตั้งแต่ตอน สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น ตีสองนะครับผมนะ มากินกันได้ ถึงเวลากลับบ้าน ไอ้ผมเอาของนะครับผม เตรียมกลับบ้านเลย พร้อมกลับบ้านแบบเต็มพิกัด โอ้โหอิ่มแปร่ บุฟเฟ่ จบกันไปแล้วนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันวันใหม่ Let's go.